นะคะก็7สีคอนเสิร์ตเขาไปจัดที่นู่นกันแล้วตั้งแต่รอบปีใหม่ที่ผ่านมา
ค่ะ ไม่เหมือนพ่อเลยเนาะแบบเฮลมากเลยอ่ะ
เนาะไม่คือ พ่อเขาดูวัยรุ่นมากแบบแล้วคือรู้เลยว่าชอบร้องเพลงอะเพราะว่า
อื ม แนวเออเด็กแนวอ่ะ
ถ้าไม่ชอบอะจะคะยั้นคะยอให้มาออกงานเท่าไหร่ก็จะไม่มาหรอก
อ่า อันนี้มา
นะคะแต่นี่คือแบบว่าพอไม่ชวนก็ขอมามั้ง <laughs> คือชอบไง
ไม่หรอก
เขาก็ออกงานด้วยกันบ่อยอะ
แหม ค่ะ
อัปเดตกันเรื่องทั่วๆไปเขาบอกว่าใจจริงเนี่ยคุณพ่อบอกว่าเห็นพอสเนี่ยเล่นละครมาก็เยอะ
ค่ะ
เห็นเล่นบทบาทจะตบจูบก็แล้วจะอะไรก็แล้วเห็นหมดอยากเห็นอีกอย่างหนึ่งคืออยากให้พอสเป็นนักร้องในเมื่อชอบร้อง
อืม แต่เป็นได้นะเมื่อวานเนี้ย ไม่ได้ว่ากินนะแต่กินรู้สึกเหมือนไม่สบายหรือเปล่าไม่รู้อะเสียงมีหายหายวูบๆไปเหมือนกันเออ
ยังไง หรอ อ๋อ นะคะก็คือคุณพ่อบอกว่าเห็นทุกอย่างเลยคราวนี้เนี่ยถ้าจะเห็นลูกเราเป็นนักร้องเนี่ยมันน่าจะแบบเติมเต็มชีวิตพ่อหน่อย
อืม ไหนพ่อก็ปูมาซะเออพ่อป
คือพ่อชอบพ่อูให้ออกเป็นอัลบั้มเลยนะพอไปสกิดแบบพักตอนนี้เขาออกเป็นซิงเกิลพอ
เออ แต่ว่าพอน่ะถ้าเกิดเพลงละครนะคุณปุ๋ยรวมแล้วได้อัลบั้มเลยนะ
ก็ใช่อะเพราะร้องบ่อยเอาเพลงคนอื่นมา
เออเยอะมาก
cover อะไรก็น่าจะดีอันนี้คือถามในเรื่องของผลงานต่อๆไปรวมถึงนะคะก็พวกสาวๆต่างๆที่แบบว่ามีข่าวกับพอสคุณพ่อก็แบบมีไฟเขียวคนไหนให้เป็นพิเศษหรืออะไรไหมซึ่งชอบที่พอสตอบอย่างหนึ่งนะพอสแบบว่าบางทีผู้หญิงไม่พามาพาผู้ชายแล้วพ่อจะตะลึงนะ
เออค่ะ เยอะ เออเฮ้ยพักเราความในใจมาพูดปะเนี่ย
พอสพูดอย่างนี้งงไปหมดเลยนะคะแหมแล้วก็ประเด็นสุดท้ายสำหรับสุภาพบุรุษลูกผู้ชายจำได้ไหมที่แต่ก่อนไอ้หลังอะที่คุณเติ้ลตะวันเล่นแล้วหัวทองทองไอ้ห้ลังหูฮิตมากเดียวดูป่ะไอ้หลังอะดูนุ่นวรนุช
แซวเล่นนะ อ่า อ่า จำไม่ได แต่จำชื่อได้ว่าเขาเรียกไอหลังอ่ะ
เล่นเป็นนางเอกแล้วเติ้ลธนพลเล่นเป็นพระเอกหัวทองทอง
อันนี้ เขาเอามาเคาะใหม่
คนโกกหัวทองกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยสุภาพบุรุษลูกผู้ชายอะ
เออ เออ
จะกลับมาแล้วได้หนุ่มพอสเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวต้องโกกหัวทองเพื่อมาเล่นบทนี้
พอเล่น กับใครอะมีนเหรอ
น้องโบธัญสุพางเดี๋ยวรูปค่อยขึ้นเดี๋ยวว่าไปอันนี้เป็นเวอร์ชั่นก่อนคุณนุ่นวรนุชดูสิ 10 ปีที่แล้วนะตอนนั้นดูแล้วจำได้เลย
อ๋ออ๋อโบโบ เออเออ แต่ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะ
จริงนะชอบ
เออ
นะคะอ่ะเดี๋ยวไปถามกันนิดนึงแล้วกันเพราะว่าเป็นละครรีเมคซึ่งพี่เติ้ลทำไว้ดีมากแล้วโด่งดังมากอันนี้จะกลับมาทำอีกหนึ่งครั้งเป็นเวอร์ชั่นที่คุณพอสเล่น
ค่ะ
เวทีเพลงแรกที่แบบตื่นเต้นมากแต่แบบพอ feel มันได้ปุ๊บมาเลยผมก็เล่นเต็มที่
เพลงยากทุกเพลงเลย
เพลงยาก
ใช่คือปกติเขาก็เลือกเพลงกันง่ายๆตัวเองเลือกเพลงอ่ะ
เราชอบแล้วเราชอบแบบว่าร้องแล้วมันสะใจมันมันดีอะไรอย่างเงี้ยชอบครับแล้วก็มีคนร้องตามด้วยก็ขอบคุณมากๆครับแฟนๆ
ค่ะ ค่ะซึ่งจะบอกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นป่ะคะคุณพ่อคุณพ่อก็
ก็ เมื่อกี้ไม่เห็นนะป้ายังกระโดดเลย
โอ้ยกระโดด
มันก็ลูก
มัน
มันนะ
มันมากมันมาก
ค่ะมีแบบร้องเพลงด้วยกันบ่อยไหมคะแบบเพลงชอบเพลงแบบ
บ่อยก็คือเจอหน้าก็ร้องเพลงแล้วครับ
เจอหน้าร้องเพลงอ่ะจริงๆเจอหน้ามา
เจอหน้าก็หยิบกีตาร์มานั่งเล่นแล้วร้องเพลงกันแล้ว
เจอหน้าปุ๊บป้านั่งเล่นกีตาร์อ่ะพอร้องเพลงนี้สิอ่ะร้อง
ต่อเพลงกันแล้ว ต่อเพลงกันตลอด
จริงๆจริงๆต่อเพลงตลอด
ครับ
แสดงว่าคือได้สายเลือดการเป็นนักร้องมาจากพ่อ
ครับผมใช่ฮะสอนร้องเพลงสอนเล่นกีตาร์ทุกอย่างฮะก็ทำ
ค่ะ
เราชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะดูหน่วยก้านแล้วพอจะเป็นนักร้องได้ไหมพ่อ
มันพอเหรอ ก็ควรจะมีอัลบั้มนะ
โอ้
นี่
พูดเลย
เขาควรจะมีอัลบั้มนะ
จริงเหรออัลบั้มอะไรอะประกอบละครช่องเจ็ด
ไม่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 
เป็นศิลปินเลยอย่างเงี้ย
หมายถึงว่ามันเป็นอัลบั้มของเขาเองเป็นเพลงของเขาเอง
เดี๋ยวนี้เขาออกเป็นซิงเกิลนะ
สไตล์เขาเอง
เออเขาเป็นซิงเกิลก่อน
นะ เออ
ค่ะ
รุ่นนี้ต้องอัลบั้มนะ
โอ
เพลงเดียวไม่พ้อ
ค่ะเป็นความฝันคุณพ่อเล็กๆไหมคะที่อยากเห็นลูกชายจริงพูดเลย
ใช่ใช่ ใช่ก็อยากเห็นคือก็ในเรื่องของการแสดงก็เห็นแล้ว
อ่า
นะครับทีนี้ก็ในเรื่องของร้องเพลงซึ่งเขา เกิดมาเพื่อร้องเพลงแหละ
เออ
เพราะฉะนั้นเขาน่าจะมีอะไรที่ในด้านนี้ด้วย
โอ้พอเป็นนักร้องไหมไปเนาะ
โอ้โหถ้ามีโอกาสก็อยากทำนะฮะก็สนุกดีนะฮะ
เออ สไตล์ไหนเราแบบพอสลันอ่ะ
จริงๆแล้วผมชอบเป็นป๊อป
ป๊อปป๊อปล็อกล็อก
เป็นแบบเพลงแบบชิลๆมากกว่านะฮะร้องแบบชิลๆฟังแล้วแบบลื่นหูฟังสบายๆอะไรเงี้ยชอบมากกว่าฮะ
ค่ะ ค่ะแต่ให้นึกถึงพี่ตุ้ยธีรพัฒน์อ่ะ
พี่ตุ้ยธีรพัฒน์
พ่อเห็นด้วยไหม
แต่เมื่อกี้ล็อกตลอดเลย
แต่เมื่อกี้คือมันคือด้วยคนดูด้วยโอ้โหด้วยความมันของเพลงนะ
ค่ะ อืม
เพลงธรรมดาร้องเป็นล็อกหมดเลย
ค่ะจะมีโอกาสได้ไปร้องเพลงกันที่ไหนไหมคะพ่อลูกคนนี้
อ๋อยังไม่รู้ข้างหน้าเลยครับ
ยังไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ก็ถ้า
ค่ะ
ก็อาจจะมีอีกก็อาจจะมีครับ
ค่ะพ่อถามหวั่นใจไหมคะคุณพ่อจะแบบ แย่งซีนลูกขโมยเรตติ้งไหม
หวั่นใจเลยแหละฮะออกมาเนี่ยโหใส่แว่นซะหล่อจ้ะ โหไว้นงไว้หนวดนะฮะเท่
เนาะ
ครับผม
นี่ถ้าทันพอสนี่พอสตายไปแล้ว
โอ้โหนี
ชิดซ้าย
่ถ้ารุ่นเดียวกันพอจะแย่
อ๋อ
โอ้
ปลื้มตรงนี้
เออ
พูดถึงละครบ้างคุณพ่อเป็นไงคะอยากเห็นลูกเล่นบทอะไรอีกไหมตอนนี้
เออจริงๆแล้วผมว่าเขาเล่นดราม่าก็หลายเรื่องแล้ว
ค่ะ
ที่อยากเล่น comedy
อ๋อ comedy เฮ้ยเหมือนกันเลยรู้ได้ไงเนี่ย
อยากดู comedy อยากดูเขาเล่น
เออก็
comedy บ้าง
เครียดมาเยอะเนาะ
เพราะเขาตลก
ค่ะ
จริงๆแล้วเขาเป็นคนตลก
เฮ้ยผมไม่ใช่คนตลกนะผมเป็นคนซีเรียสตลอด
เนี่ย
สุภาพบุรุษลูกผู้ชาย comedy ไหมคะ
จริงๆแล้วมันเป็นหนังรักครับจริงๆแล้วเป็นหนังรักเนอะมันจะเป็นหนังแบบว่า
นิดนึง
แอบรัก
ไม่ได้เศร้ามากจริงๆไม่ใช่ละครเศร้าเลยแต่เป็นละครที่แบบว่า ละครหนังรักเรื่องนึงอ่ะที่แบบ รักดอกฟ้าหมาวัดอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็นอีกแนวนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็น่าจะติดตามดูครับ
ค่ะส่วน comedy ก็รออีกพักหนึ่งเนาะ
ครับรออีกสักครู่แล้วกันนะฮะ
ค่ะตบท้าย มีลูกสะใภ้แล้วเหรอคะมินเมินอะไรเนี่ย
อุ้ยยังไม่มีเลยรอแจ็คกะลีนอยู่นี่แหละ
โอ๊ย
โอ้
ว่าไงกับข่าวนี้บ้างคะกับน้อง
เฉยๆครับเฉยๆครับ
ไฟเขียวไหมเขาจะมีข่าวคุณพ่อไฟเขียวคุณแม่ไฟเขียว
คือเขาเรียกอะไรไฟเขียวไหมเขาอายุ21แล้วเราไม่ยุ่งอยู่แล้วในเรื่องอย่างนี้นะครับ
ค่ะมีห่วงลูกชายไหมคะเรื่องนี้
นะ ผมว่าเขาดูคนเป็น
อ๋อ
คนไหนใช่หรือไม่ใช่เขาเลือกคนเป็น นะ
รู้เรื่องนะ
รู้เรื่องฮะ
ค่ะคุณพ่อไฟเขียวแล้วกรีนล่ะคะกรีนวันนี้มา
น่ารักพี่น่ารักมากน่ารักมากร้องเพลงเก่งด้วย
ร้องเพลงเก่งใช่ร้องเพลงเก่ง
ค่ะสรุปยังไม่มีลูกสะใภ้นะคะเปิดรับสมัคร
ยังครับยังไม่มีเลยครับ ครับ
<laughs>
เขายังไม่บอกว่ามีไงเราก็ไม่มีด้วยไง
เออ
แต่ยังไม่เป็นลูกสะใภ้ไม่ใช่ลูกเขยนะคะ
<laughs> ไม่เอา
อืม
เอาแซวเล่น
ถ้าผู้หญิงเนี่ยดีถ้าเกิดพาผู้ชายมานี่แย่
ตกใจเลยนะ
แซวเล่น
รู้สึกตื่นเต้นนะครับคนเยอะมากเลย
จริงแต่ช่วงนี้คุณพ่อมีงานอีเวนต์ตลอดเลยนะคะ
เกรง โดนบังคับโดนบังคับ
<laughs> ครับ
โอ้
โดนบังคับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาจัดแบบคอนเสิร์ตเต็มๆเลยสำหรับพอส
โอ้ยแหมเข้าหน้าพอดีเลยไม่แบบว่า
<laughs> มาแล้วเหรอเห็นนะ
พอแต่ พอแต่งตัวอย่างนี้น่า
ใช่ไหมเห็นไหมยังวัยรุ่นแล้วคือยังใส่แหวนยังแบบใส่แจ็คเก็ตอะไรอย่างนี้อยู่เลย
รักเออแบบ บางแบบ ไม่รู้ดิ
ไม่ได้แก่มากหรอกเพราะว่าพอสเป็นน้องพวกเราพ่อ